สำหรับช่วงแรกของรายการนะ เป็นนี้เป็นช่วงใหม่เลยนะ กับช่วงของ The Idol ครับ วันนี้เราจะมาพบกับสมาคม Net Idol Asia วันนี้เราเจอตัวแม่แห่งวงการเลยนะ ขอเชิญต้อนรับนะครับ คุณแม่อำอมราพรเทพหัสดินณอยุธยาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
เป็นไงล่ะ นี่ตัวแม่แห่งวงการเลยแดดต้องเกาะต้องเกาะเพราะเราจะแบบดังเท่าเขา
ใช่ไหมเพราะเราอยากจะเป็นเน็ตไอดอลมา
อ่าวันนี้
ก
ค่ะ
วันนี้เราอยากทราบวัตถุประสงค์ในเรื่องของการจัดงานอย่างไรบ้างเอ่ยคุณแม่เล่านิดนึงครับเรานิดนึงคุณแม่
ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ เปิดโพยนิดนึงค่ะ
อ่ะ เปิดโพยด้วยเออ
เมื่อกี้โพยดับไปค่ะ
สบายสบายอ่ะยังไงครับมันเกี่ยวกับยังไงนะสมาคมครับ
คือตรงนี้นะคะเริ่มต้นด้วยสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะ
อ่าฮะ
โอ้
คะ ร่วมกับสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียน แล้วก็สมาคมเน็ตไอดอลนะคะ
ค่ะ อือหือ
เราก็จะจัดงาน Net Idol Asia Festival สองพันยี่สิบห้า
อื ม
ขึ้นมา
อ๋อ
ค่ะ โดยจัดทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ
โอ้
โอ้
วัตถุประสงค์นะคะ ก็จะเป็นการสร้างกิจกรรมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศให้เข้ามาด้วยได้รู้จักประเพณีและวัฒนธรรมของประเทศไทยค่ะ
อ่า อ๋อ
โดย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองห้าหกแปด
ค่ะ
จังหวัดแรกเนี่ยเราจะเริ่มที่ปทุมธานี
เอาเริ่มที่ไหนดี โอ้วันที่อะไร
เออโอ้
ค่ะ
คะแม่
วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สอง กุมภาค่ะ
อ่าฮะ
จัดที่สนามกีฬาทูปะเตมี
เออ อ๋อใกล้ๆ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ไกล
คอนเซปต์ของงานนะคะ
อ่า
อยากให้ไปเที่ยวชมกัน
อือหือ
เพราะว่าช่วงนี้อากาศกำลังดี อากาศเย็นๆ
อ่ากระดาษกระหนาวเลย
ไปเดินเนาะชิว
แต่งานเราเนี่ยจัดช่วงเย็น
อ่า
ตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
ค่ะ อากาศเย็นๆลักษณะของงานเนี่ยจะคล้ายๆงานกาชาด
ๆไปสองโมงเที่ยงคืน
อ๋อ
มีการละเล่น มีบูธต่างๆนะคะแล้วก็มีคอนเสิร์ตทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เช่นมีของคุณ เอ่อ วันที่ ยี่สิบห้า ก็ของคุณชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
จะมีของวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า จะเป็นของ เอ่อ คารา
ศิลปินคาราวาน
คาราวานอ่าคาราบาวแดงค่
อ๋อคาราบาว
อ่า
ะ ใช่ด้วยค่ะ
อ๋อขึ้นแบบนี้เลย
ยี่สิบหกคุณหนุ่ม
หนุ่มกีฬา
ก็คือเปลี่ยน
ยี่สิบ
ด้วยค่ะ
เวียนเลย
เจ็ดคุณ
เราจะ
แต่ละวันนี้ไม่เหมือนกัน
บอสอ๋
ใช่ เราจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อ
นะคะ
เหมือนงานวัดไงเหรอแม่ประมาณนั้นการเรื่องงาน
ใช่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 
พี่เป็ด
กาชาดนั่น
แต่
น้อง
แหละเออ
แต่มัน
เจน
ต่างจากงานวัดตรงที่ว่ามันมีเรื่องของหนึ่งคอนเสิร์ต
อ่า
สองมีเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมก็คือจะมี
อ่า culture อ่า
เอ่อ พระบรมสารีริกธาตุ
โอ
อ่าฮะ
ให้สักการะกันนะ
้
อ๋
คะซึ่ง้
โอ
อ
พระบรมสารีริกธาตุที่สักการะกันเนี่ยจะมี ตั้งให้
อือฮึ
สามารถไปสักการะได้เลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สอง แล้ว
ค่ะ
ถึงสอง
ในวันที่ยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นวันแรกของการเปิดงานนะคะประมาณ
อ่าฮะ
สี่โมงเย็นเนี่ยเราจะมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ แล้วก็จะมี เอ่อชาวต่างชาติประมาณ สองร้อยห้าสิบ คนจาก สิบห้า ประเทศ
ค่ะ
โอ้โห
แต่งตัวตามตามแต่ละประเทศเลย
โอ
อ๋อ
้ ยิ่งใหญ่มาก
อ่าแต่งตัวแต่งตัวตามแต่ละประเทศเลย แล้วก็มีดารานักร้องนะคะนัก
เออ
อืม
แสดงแล้วก็นัก
อือฮึ
อืม
ธุรกิจร่วมขบวนอัญเชิญพานพุ่มดอกไม้ไปสักการะ
ค่ะ
อืม
พระบรมสารีริกธาตุค่ะ
อ๋อ
ในงานนี้ก็จะมีอย่างเช่น เอ่อ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
ตอนนี้อ่า
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
ทางกระทรวงวัฒนธรรม
อ่าฮะ
นะคะ มาร่วมเปิดงานด้วยค่ะ
อ๋อ โอ้งานใหญ่เลยนะเนี่ยโอ้
อืม
ใช่งานใหญ
โห
โอ
น่าไปมา
้
่
ก
ยต้อง
ค่ะ
มีของขายของกินด้วยไหมคากิโนหิวมากเลย
ไป โอ้
โอ้ย
ยเธอต้องพาฉันไปช็อปนะ
มี
เออ
อ่า
ยังไง
เออ
มีมีมีบูธของทั้งของในส่วนของโครงการพระราชดำริ
มีไหม โอ
บูธของโคร้งการหลวง บูธอบต
อ่า
โอ้
บูธสินค้าดารา
โอ
อ่า
นักแสดงต่างๆนะคะ
้ย
อุ้ยน่าไปออก
อืม
ค่ะ
น่าไป
เออ
มี
ขายเนอะ
สินค้ามากมาย
เนาะ
ซึ่ง
อ่ะ
เออ
ตรงเนี้ยเอ่อลมเย็นๆเดินทานอาหารแล้วเดี๋ยวก็ไป
อ่ะ สบายสบาย
อ่าเดินชิล
ฟังดูคอนเสิร์ตอ้อแอบบอกว่ามีเอ่ออันนี้เรามีเขาเรียกว่าอะไรวอดก้าของมองโกเลีย
โอ
มาเปิดตัวใน้งานด้วยค่ะ
อ๋
และและรู้สึก้ว่าจะ
โอ
อ
สายตืด
มีการประกวดมิสมองโกเลียด้วย
มีมองโกเลียประกวดวันไหนคะแม่
โอ้มีงานประกวดด้วย
น่าจะประกวดวันที่หนึ่งกุมภาค่ะ
อ๋
แปล
ค่ะเขา
อ
ว่าหมายถึงต้อง
เขาเขารับสมัครแล้วตอนนี้
ต้องเป็นคนมองโกเลียในประเทศไทยด้วยนะ หรือว่า
no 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 ไม่ใช่ค่ะ เขาเป็นคนไทยนี่แหละค่ะ แต่ว่าให้แต่งตัว
แต่งแบบมองโกเลีย
แบบมองโกเลียอ๋อแปล
อ
โอ้
ว่าใคร่
า
ยเดี๋ยวฉัน
ก็ประกวดได้
แม่ก็ไปสมัครเลยค่ะ
อุ้ย
ได้ได้ได้
คนแรกเลยเหรอนี่มองโกเลียหรือมองโคเลีย
มองโกเลีย
ค่ะ
มองโกเลียเอออ่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเอ่อมีเวลาว่างนะคะ ช่วงบ่ายๆเย็นๆ
อ่ะ
ก็เรียนเชิญไปเที่ยวงานนี้นะคะ
ครับ
จะเป็นลักษณะของงานที่แบบสนุกสนาน outdoor มีการละเล่นต่างๆ มีคอนเสิร์ต
อือหือ
มีพระบรมสารีริกธาตุให้เคารพกราบไหว้นะคะ
อ่าฮะ
อืม
และโดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสี่ วันแรกของการเปิดงาน อยากจะเชิญชวนไปร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้วยกันค่ะ
ครับ เป็นสิริมงคลเนาะอ๋อ
ใช่เข้าขบวนนะคะ ขบวนเนี่ยตั้งเนี่ยในขบวนทั้งหมดประมาณน่าจะประมาณ สามร้อย กว่าคนค่ะ สวยง
อืม
โอ้
าม
ฉันก็ไปแต่เธอไม่อด
อุ้ยไม่แน่นะถ้าบอกว่างจะรีบไปเลยจะไปวันแรกไปเป็นไปเป็นผู้ช่วยประธานไปเป็นผู้ช่วยประธานไปกันอ่ะแม่บอกว่าธีมอะไรนะธีมวันแรกคือวันอะไรธีมแต่งตัวอะไรมองโกเลียใช่ไหมเดี๋ยว
อืม
ไม่
ไปหาซื้อชุดเลย
ไม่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 
ยังไงอะไร
บรมสารีริกธาตุเราต้องแต่ง
ชุดไทยๆอ่า
เอาเรียบร้อยเหรออ๋อเหรอ งั้นเดี๋ยวไปวันแฟนซีได้ไหม <laughs> วันปาร์ตี้
ไม่แต่งชุดไทยแต่งแต่งชุดไทยไปเคารพพระบรมสารีริกธาตุแล้วเสร็จ
คาราบาวเหมาะกับเธอมาก
อ่า
แล้วประมาณสักสองสามทุ่มเนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตของน้อง
อ่า
น้องอะไรวาเลนไทน์อ่ะค่ะน้อง
น้องที่ขึ้นวันแรกวาเลนไทน์อ๋อโอ้ดังเลย
อ่า
นั่นแหละก็เปลี่ยนจากชุดที่เป็นไทยๆก็เป็นชุด
สนุกเลย
เออ
เล่นคอนเสิร์ตกันไปเลย
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็มีหลายหลายหลายบรรยากาศ
อ่าหลาย factory แบบให้เลือกแบบเอ่อจะช้อปปิ้งก็ได้ที่จอดรถสะดวกสบายไหมแม่พื้นที่ขนาดเท่าไหร่เนี่ยใหญ่ใหญ่ไหม
หลาย ใช่ค่ะ
อุ้
โอ้
ยปู่ถาจะมีจะไม่จักเหรอ
อุ้ย อ่ะที่ไหนนะ
ค่ะ สนามกีฬาภูกเตมีค่ะ
เออ โอ้ใหญ่เลยโอ
ค่ะ
เออ
้อ่ะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไว้เลยนะคะ อันนี้เป็นงานครั้งแรกของของเริ่มประเดิมมกรา
ครับ อ่าฮะ
จังหวัดที่หนึ่ง
โอ้
อ่ะจังหวัดที่สองเนี่ยก็จะเป็นปราจีนบุรี
อืมจังหวัดแรกเลย อ๋
ครับ
อ่าจังหวัดที่สามจะเป็นนครนายก
อ
โอ
แล้วก็จังหวัดที่สี่จะเป็นอยุธยา
้ อ่านี่เริ่มจะโหดแล้ว
อันนี้ขอบอกแค่สี่จังหวัดก่อน
สี่จังหวัดก่อนสี่จังหวัดนำร่องก็คือกล้าวใจแล้วนะเออยังไง
เดี๋ยวก่อนนะ เตรียมแต่งชุดไทยไปเที่ยวอยุธยาดีกว่า
อ่
โอ
ใกล้
า
้ยน่าไปอะแม่น่าไปเลยงานนี้น่าสนุกแน่นอนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะบอกว่าสมาคมนี้คือคือจัดทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งแต่เราประมาณว่าปีนี้ปีหกแปดเนี่ยเราอาจจะ
ๆก็ไล่ไปเรื่อย
เปิดนำร่อง
ได้ประมาณสักสามสิบมั้งคะเพราะเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยสองจังหวัดก็เยอะแล้วค่
อุ้ยเยอะแล้วนะ โอ้ย ก็ก็ก็เหนื่อยแล้วนะเออ
ๆหืดหอบแล้วนะ
ะ
เออก็คือหอมแล้วอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการไปช้อปปิ้งหรือไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุก็ไปสักการะได้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ใครชอบไปดูคอนเสิร์ตก็ไปดูรอดูคอนเสิร์ตได้เพราะมีทุกวันค่ะใครชอบจับจ่ายซื้อของบูธดารานะคะมีบูธดารามากกว่าสิบกว่าบูธ
อ่าฮะ ค่ะ
บูธของโครงการหลวงบูธของโครงการในพระราชดำริแล้วก็จะมีประวัติของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยในเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริให้
อืม อ่าไปศึกษาข้อมูลได้ด้วยอ่ะไปดูงานดูนิทรรศการกันก็หลากหลายมากๆเลยนะ
ค่ะให้ดูกันค่ะ ใช่ค่ะ
คุณแม่ถ้าบอกว่าใครที่อยากจะเอ่อติดตามเนี่ยติดตามได้ช่องทางไหนถ้าบอกว่าอยากจะเข้าไปออกบูธทำกิจกรรมเนี่ยติดตามช่องทางไหนคุณแม่บอกนิดนึง
ติดตามได้ช่องทางของ Facebook ของสมาคม
อ่า
Net
สมาคม
ใช่
Idol Asia ได้เลยค่ะ
อ่าก็ไปติดตามนะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอไว้ให้นะว่าติดตามในช่องทางไหนแล้วแล้วก็ไปสนุกกันได้เลยสำหรับช่วงนี้ต้องขอบคุณแม่อำอมราพรเทพหัสดินณอยุธยามากๆเลยนะครับสำหรับสมาคม
ค่ะ ค่ะ
Net Idol Asia วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะและเรียนเชิญเรียนเชิญไปเที่ยวกันนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะพักอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการแป๊บเดียวค่ะ
ขอบคุณค่ะ